คุณเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ แต่กลับย้อนเวลามาสู่ยุคสังคมดึกดำบรรพ์กลายเป็นเด็กดึกดำบรรพ์อายุเพียง10 ขวบ ที่นี่ไม่เพียงแต่ต้องอดอาหาร3 วัน 9 มื้อ ยังไม่มีแม้แต่กางเกงในสักตัว แต่คุณไม่ตื่นตระหนกเลย ด้วยประสบการณ์ในชาติก่อน คุณจะยืนหยัดในสังคมดึกดำบรรพ์นี้ได้ นั่นคือแผ่นป้าย ตอนนี้คุณได้ยินข่าวที่ต้นไม้ใหญ่นำมา คุณไม่สามารถช่วยแต่หายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าไม่คิดว่าจะมีมนุษย์กินคนอยู่ใกล้ๆ นี้ ในวินาทีถัดไป ความคิดที่น่ากลัวปรากฏขึ้นในใจของคุณ เผ่าฮันที่คุณอยู่ไม่ไกลจากเผ่าต้นไม้ เนื่องจากมนุษย์กินคนได้ไล่ตามมาถึงเผ่าของต้นไม้ใหญ่แล้ว นั่นหมายความว่าห่างจากเผ่าของคุณไม่ไกลนัก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ คุณตัดสินใจที่จะขุดแร่ทั้งหมดให้เสร็จในวันนี้ พรุ่งนี้จะรีบกลับไปทันที หวังว่าแม่น้ำนั้นจะกั้นพวกเขาได้อีกสัก2-3 วัน จากนั้นคุณมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ ถามพวกเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป เมื่อได้ยินคำถามนี้ คนในเผ่าต้นไม้ทั้งหมดก้มศีรษะลง ไม่รู้จะตอบอย่างไร ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง แต่เผ่าของพวกเขาถูกไฟเผาไปแล้ว และยังมีเผ่า10 คนตามไล่ล่าอยู่ พวกเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เพื่อหาที่พักอาศัย เห็นดังนั้นคุณจึงส่งคำเชิญทันที ไม่อย่างนั้นพวกเธอเข้าร่วมเผ่าของฉันดีกว่า อาหารที่เราสะสมไว้ เพียงพอสำหรับพวกเราทุกคนกินได้ตลอดฤดูหนาว เมื่อได้ยินเช่นนั้นดาชูตาลุกขึ้นทันที เขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดอย่างเต็มที่ แค่ฝูงสัตว์สี่ขาตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้า ก็เพียงพอสำหรับทุกคนกินได้ตลอดฤดูหนาว คนอื่นๆในเผ่าดูก็อยากจะตอบตกลงเช่นกัน พวกเขาเคยเห็นความเก่งกาจของธนูในมือคุณ ด้วยอาวุธแบบนั้นไม่มีทางขาดแคลนเหยื่อ และจะไม่ถูกศัตรูรังแก ดังนั้นพวกเขาจึงจ้องมองต้นไม้ใหญ่ด้วยความหวัง หวังว่าหัวหน้าของพวกเขาจะยอมรับข้อเสนอ ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มสนใจแล้ว แต่ในฐานะหัวหน้า เขายังต้องระมัดระวังมากขึ้น เขารอสักพักแล้วจึงถามออกมา คุณเชิญพวกเราเข้าร่วมเผ่าของคุณ หัวหน้าของคุณจะยอมรับไหม ได้ยินแบบนี้คุณก็หัวเราะออกมา เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวล เพราะฉันเองก็คือหัวหน้า ได้ยินแบบนี้ต้นไม้ใหญ่ก็ทำหน้าไม่เชื่อ เด็กตัวเล็กๆอย่างคุณเป็นหัวหน้าจริงๆหรือ แต่เมื่อเขาคิดสักหน่อยเขาก็เข้าใจ ความสามารถของคุณเขาได้เห็นมาแล้ว สิ่งที่คุณทำแม้แต่ผู้ใหญ่ก็อาจทำไม่ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งเหล่านี้เขาก็ไม่ลังเลอีกต่อไป และตอบตกลงทันที ส่วนคุณเพื่อขจัดความกังวลของพวกเขาให้หมด คุณจึงตัดสินใจทำต่อไป เขายื่นหอกที่ถืออยู่ให้กับอาจารย์ต้นไม้ ให้กับผู้ชายที่ชื่อถังไม้ และแผ่นทองแดงที่สานแบบเก็บเกี่ยวข้าว ให้กับคนในเผ่าที่ชื่อตอไม้ คุณรู้ดีว่าถ้าคุณเต็มใจให้อาวุธพวกเขา พวกเขาก็จะรู้สึกได้ ว่าคุณไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อพวกเขา เพราะใครเล่า จะมอบอาวุธที่ดีขนาดนั้นให้กับเด็กผู้หญิง แน่นอนว่าหลังจากที่พวกเขาได้รับอาวุธ พวกเขาก็ยิ้มออกมาทันที ต้นไม้ใหญ่ก็เอากระต่ายที่คุณสั่งให้จับมา นำออกมาให้ดู มีขนาดใหญ่เล็กรวมกันมากกว่า 30 ตัว แต่ส่วนใหญ่เป็นตัวเล็ก เห็นดังนั้นคุณก็อดตื่นเต้นไม่ได้ เมื่อนึกถึงความเร็วที่กระต่ายออกลูกครอกทุก2 เดือน ในอนาคตชนเผ่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องหนังสัตว์อีกต่อไป หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ ต้นไม้คิดว่าคุณจะออกเดินทางทันที แต่ไม่คิดว่าคุณกลับไปขุดหินบนภูเขาอีกครั้ง จึงถามคุณว่าหินเหล่านี้มีประโยชน์อะไร เมื่อมีหินเหล่านี้ ฉันก็สามารถทำอาวุธที่ดีขึ้นได้ ถึงตอนนั้นก็จะสามารถหาอาหารได้มากจนกินวันละ3 มื้อก็ยังกินไม่หมด กินวันละ3 มื้อก็ยังกินไม่หมด ต้นไม้ใหญ่และพวกเขาทั้งหมดต่างงงไปหมด นี่คือชีวิตที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนตั้งแต่ที่จากมา หลังจากนั้นไม่ต้องให้ใครบอก พวกเขาทั้งหมดต่างช่วยกันขุดเงินด้วยตัวเอง เมื่อมีคนเพิ่มมาอีกหลายสิบคน ความเร็วในการขุดเร็วขึ้นมาก เมื่อถึงตอนเที่ยง พวกเขาก็ได้เติมตะกร้าทั้งหมดจนเต็ม ครั้งนี้พวกเขาหลักๆได้แร่ทองแดง แร่คานโคไพรและแร่ซิงค์มากที่สุด พวกเขายังได้ดินจอมปลวกสีแดงและดินขาวจำนวนมาก ซึ่งใช้ทำหม้อหลอมและแม่พิมพ์หล่อ พวกเขาเตรียมทุกอย่างเสร็จอย่างรวดเร็ว คุณก็พากลุ่มคนหลายสิบคนออกเดินทาง บนหลังของม้าสีฟ้าแต่ละตัว มีตะกร้าสานขนาดใหญ่หรือเล็ก2 ใบ บรรจุแร่หญ้าเลี้ยงสัตว์ กางเกงและเมล็ดพันธุ์ ตลอดทางที่คุณเดินความเร็วไม่เร็วมาก คุณเดินไปพร้อมกับสอนต้นไม้ใหญ่ พวกเขาใช้อาวุธที่คุณให้พวกเขาอย่างไร เดินไปจนถึงตอนเย็น พวกคุณหาที่กว้างๆ เริ่มทานอาหารเย็นและพักผ่อน ช่วงแรกของคืนยังค่อนข้างเงียบสงบ มีเพียงเสียงไฟแคมป์ที่ลุกไหม้ แต่เมื่อถึงช่วงหลังของคืน ขณะที่คุณนอนอยู่บนพื้น คุณก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ส่งมาจากพื้นดิน มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหว คุณนึกถึงสัตว์ประหลาดที่มีจมูกยาวที่ต้นไม้พูดถึงทันที คุณรีบเรียกทุกคนที่อยู่ใกล้เคียง และดับไฟทั้งหมด พร้อมกับเสียงร้องแหลมที่ยังดูเด็กๆ สองร่างใหญ่ปรากฏขึ้น พร้อมกับเสียงร้องแหลมที่ยังดูเด็กๆ สองร่างใหญ่ปรากฏขึ้น แสงไฟที่ปรากฏขึ้นในระยะไกล แน่น จากนั้นก็เห็นคนหลายสิบคนถือคบเพลิงและอาวุธ พวกเขาสวมสร้อยคอที่ทำจากกระดูกมนุษย์ หัวหน้าชายคนนั้นโบกมือ ทุกคนต่างวิ่งมาทางนี้ด้วยท่าทางดุร้าย ประสบการณ์การรบที่อุดมสมบูรณ์ในชาติก่อนทำให้คุณในขณะนี้สงบนิ่งอย่างน่าประหลาด ทันทีที่เริ่มออกคำสั่ง ให้คนที่ชื่อว่าไม้ ทุ่ง พาคนในกลุ่มหลบหนีไปทางเหนือ ส่วนต้นไม้ใหญ่ถังไม้และตอไม้จะตามคุณมาด้านหลัง แม้ว่าจะมีเพียง4 คน แต่คุณได้กำหนดกลยุทธ์ตามอุปกรณ์ของทั้งสองฝ่าย อย่างรวดเร็ว ฝ่ายตรงข้ามมีผู้นำสองคนที่ขี่ม้าพันคองเสียง ความเร็วไม่เท่าคุณ และไม่คล่องตัว และพวกเขามีอาวุธประเภทขว้าง เช่นหอกและขนนก คนทั่วไปไม่สามารถทนได้ มากที่สุดก็สามารถขว้างได้แค่ 50-60 เมตร แต่ธนูในมือคุณ สามารถยิงเป้าหมายที่ไม่มีเกราะได้ในระยะ 100 เมตร ดังนั้นเพียงแค่สร้างระยะห่าง คุณมั่นใจว่าสามารถกำจัดพวกเขาได้นอกระยะยิงของพวกเขา ในเวลานี้ต้นไม้ใหญ่มองดูศัตรูที่ควบม้ามุ่งหน้ามา รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย บางครั้งก็รู้สึกกังวล มือที่ถือหอกของเขากำสั่นเบาๆ แต่เมื่อมองไปที่คุณที่อยู่ข้างๆ เขากลับสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เขาจึงกัดฟันและบังคับตัวเองให้สงบลง คุณนับระยะของศัตรูในใจ 200 เมตร 150 เมตร 100 เมตรแล้ว จึงดึงคันธนูและยิงลูกศร เสียงลูกศรพุ่งออกมา 1 คน ศัตรูที่วิ่งนำหน้าล้มลงทันที ลูกธนูนี้พุ่งทะลุหน้าอกไปโดยตรง มองเห็นเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง มีไม้แหลมโผล่ขึ้นมาที่หลัง ศัตรูรอบข้างต่างหยุดชะงัก แต่ในชั่วขณะที่หยุดชะงักนี้ เสียงธนูพุ่งอีก2ลูก อีก2คนล้มลงทันที ในเวลานี้หัวหน้าทีมของฉีเซียงพบเจอคุณที่อยู่ไกลออกไป เขาร้องเสียงดัง เรียกให้คนในเผ่าขว้างขวานอาหารไปก่อน เห็นดังนั้นคุณก็ดึงต้นไม้ใหญ่ ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ทันที เด็กเลี้ยงแกะก็ทำตามซ่อนตัวเช่นกัน แต่ตอไม้กลับเป็นที่เปิดเผย หันข้างเพื่อบังแผ่นทองแดงไว้ข้างหลัง ได้ยินแต่เสียงปุ๊บปับปุ๊บ ไอเฮีย ขวานหินและกระดูกสัตว์ถูกโยนใส่โล่โดยตรง โชคดีที่โล่นี้ทำจากเถาวัลย์หนา ต้นไม้ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ถ้ายังถูกโจมตีแบบนี้ต่อไป คงทนได้ไม่กี่ครั้ง มู่ถังที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ เห็นขวานหินที่ตกอยู่บนพื้น ทันทีนั้นเขาก็หยิบขวานหิน2เล่มแล้วขว้างไป ในรูปแบบการบุกที่หนาแน่น ทันทีมี2คนถูกกระแทกล้มลง แต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นอดีตผู้นำของหมู่บ้าน ก็ไม่ยอมอยู่เฉยเช่นกัน เขาหยิบหอกแล้วขว้างกลับไป ศัตรูคนหนึ่งถูกแทงตายคาที่ ดูเหมือนว่าตายแน่นอน คุณรีบเรียกให้ทุกคนวิ่งหนีและรักษาระยะห่างเพื่อสู้ เป็นเช่นนี้วนไปวนมา ทีมของฝ่ายตรงข้ามที่เดิมมี 40 คน ตอนนี้เหลือเพียง 7 คน คนอื่นๆไม่ตายก็บาดเจ็บ ตอนนี้คุณก็เรียกให้ทุกคนหยุดวิ่ง ยืนอยู่ห่างจากศัตรูประมาณ 80 เมตร จ้องมองพวกเขาอย่างไม่ละสายตา หัวหน้าของฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าพวกคุณไม่วิ่งหนี ก็รู้สึกแปลกใจ ในขณะที่ฝั่งตัวเองเหลือคนเพียงไม่กี่คน และทุกคนก็เหนื่อยแทบจะขาดใจ ทันใดนั้นก็โกรธจัด ในทันทีก็ชักดาบออกมาวิ่งเข้าหาพวกคุณอีกครั้ง คุณทำให้ลมหายใจของคุณสงบลง แล้วก้มลงทันที เตรียมที่จะยิงธนูเมื่อเขาอยู่ห่างจากคุณประมาณ 70 เมตร ธนูนี้ยิงถูกตาขวาของเขาพอดี หัวหน้าวอตก็ล้มลง ไปทางเหนือ แล้วถูกขาหลังของม้าที่กำลังเคลื่อนที่เหยียบอีกครั้ง ในทันทีเขาก็ตายอย่างแน่นอน และขงเสียงก็รู้สึกทันทีว่าตัวเองเหมือนเหยียบอะไรนิ่มๆ หันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นทั้งซอยก็รู้สึกไม่ดี ยืนอยู่กับที่โดยไม่ขยับเขยื้อน ลูกน้องข้างๆก็งงไปหมด หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นไปแล้ว แต่การเคลื่อนไหวที่จะพุ่งไปข้างหน้าก็ยังไม่หยุด คุณรีบออกคำสั่งให้ตอบโต้ทันที 3หัวผมและลูกธนู1ดอก ในพริบตาก็พุ่งไป ศัตรู3คนล้มลงทันที ตอนนี้เหลือรอดอยู่เพียง3คน พวกเขาตกใจรีบหันหลังหนี คนที่ขี่ม้าอยู่ยังควบคุมให้ม้าหันหัวกลับ ต่อมาคิดว่าช้าเกินไปเลยกระโดดลงจากหลังช้าง คุณยิงธนูออกไปอีกครั้งทันที ผลลัพธ์คือเขายังไม่ทันได้ลงพื้นก็ถูกธนูพุ่งผ่านหน้าอก วิ่งถอยหลังได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลงกับพื้น ทั้ง3คนของต้นไม้ใหญ่ก็วิ่งตามมาข้างหลังคุณ ขวานหิน3เล่มพุ่งออกไปพร้อมเสียงลม จัดการศัตรูที่เหลืออยู่2คนให้เรียบร้อย จนถึงตอนนี้การต่อสู้ครั้งนี้ การไล่ล่าในป่าก็มาถึงจุดจบ ทั้ง3คนไม่อยากจะเชื่อ ว่าพวกเขาสามารถจัดการกับทีม 40 คนได้ ด้วยเพียงแค่4คนเท่านั้น และลูกช้าง2ตัวที่ยังเล็กอยู่ ตอนนี้เนื่องจากขาดการควบคุม จึงยืนนิ่งอยู่กับที่ คุณรีบสั่งให้ตอไม้รออยู่ที่เดิม มู่ถงไปตามคนในเผ่ากลับมา ส่วนต้นไม้ใหญ่จะไปกับเธอ เพื่อฆ่าคนที่ยังไม่ตายให้หมด ทั้งสามคนที่หยิ่งทะนงมาตลอดชีวิต รีบแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ เธอไปตามดาบขนนกกลับมา ขนนกที่สมบูรณ์และขวานหินก็ถูกเก็บรวบรวมไว้ แต่ไม่คาดคิดว่าสองตัวที่ไม่มีคนดูแลนั้น มันตามคุณมาข้างหลังตลอดเลย และยังใช้จมูกดุนหลังคุณเบาๆบ่อยๆ ดูท่าจะติดคุณแล้ว คุณรีบผลักจมูกมันออกไป และพูดว่าอย่าตามฉันมา ฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอก เพราะนี่คือตัวจริงของเสือโคร่ง เมื่อโตเต็มวัยแล้ว สัตว์ยักษ์ย้ายที่มีน้ำหนักได้ถึง 15 ตัน สิ่งมีชีวิตแบบนี้ต้องกินอาหารเท่าไหร่ในหนึ่งวัน ในขณะนั้นต้นไม้ใหญ่ก็ขมวดคิ้วและบอกคุณว่า ตลอดเส้นทางนี้มีเพียง 36 ศพ เทียบกับ 40 ศพเดิมยังขาดไป 4 ศพ คุณรู้สึกไม่ดีทันที แต่ป่าดำที่กว้างใหญ่นี้ ตอนนี้ก็ไม่สามารถค้นหาต่อได้แล้ว ก็ต้องยอมแพ้ไปอย่างนั้น เมื่อถึงเวลารุ่งเช้า ตอไม้และถังไม้จึงนำกองทัพใหญ่กลับมา เมื่อทุกคนนั่งลงกินข้าวกัน คุณให้ต้นไม้ใหญ่แจกอาวุธที่ยึดมาได้ให้ทุกคน ตอนนี้ทุกคนยกเว้นเด็กๆ มีอาวุธป้องกันตัวแล้ว ม้าสีน้ำเงินและกระต่ายยังกินหญ้าที่นำมาด้วย แต่ตอนนี้กลับมีสัตว์แปลกหน้าใหญ่สองตัวมาแย่งอาหาร เห็นว่าอาหารที่ควรจะกินได้อีกสองมื้อ กลับหมดไปในพริบตา คุณรู้สึกปวดหัวทันที ยกหมัดขึ้นจะขับไล่สองตัวนี้ แต่เพิ่งยกหมัดขึ้น หนึ่งในนั้น ช้างน้อยมองคุณด้วยสายตาเศร้าๆ ดูเหมือนน้ำตากำลังจะไหลออกมา ส่วนอีกด้านหนึ่งช้างตัวหนึ่ง ใช้งวงจับหญ้ามาเป็นกำมือ แล้วยื่นมาให้คุณ ดูเหมือนจะบอกว่านี่อร่อย แบ่งให้คุณหน่อย อย่าไล่พวกเราไปนะ เห็นดังนั้นคุณก็ยิ้มออกมาซึ่งดูแย่กว่าการร้องไห้ ด้วยความไม่เต็มใจคุณก็หยิบหญ้ามาแล้วยัดใส่ปากเขาอีกครั้ง หลังจากนั้นคุณก็มัดหญ้าอีกสองมัดไว้ให้พวกเขากินอย่างช้าๆ แล้วก็เรียกทุกคนให้รีบเก็บของและออกเดินทาง คุณสามารถเดินออกไปได้ไกล คุณเห็นสองตัวของพวกเขายังกินหญ้าอยู่ คุณก็ไม่สามารถช่วยแต่ผ่อนคลายได้ ในที่สุดก็สามารถทิ้งกลุ่ม และเดินทางไปทางตะวันตกได้แล้ว ทั้งเช้าเลย ในที่สุดก็มาถึงจุดที่คุณเคยต่อสู้กับปลาปอด ตอนนี้คุณเจอปัญหาหนึ่ง ม้าสีน้ำเงินที่ขนแร่เหล่านี้จะข้ามไปได้อย่างไร ไม่นานคุณก็คิดออก ให้ทุกคนไปหากิ่งไม้ยาวๆ มา แล้วในสายตาที่ประหลาดใจของทุกคน แพไม้ก็ค่อยๆลอยขึ้น รอจนกว่าแร่ทั้งหมดถูกขนขึ้นไปบนแพไม้ แล้วให้ทุกคนปีนข้ามสะพานต้นไม้ไปก่อน แล้วขนแร่ลงที่ฝั่งตรงข้าม สุดท้ายก็เหลือเพียงคุณคนเดียวกับม้าเบลอ18 ตัว เพื่อให้ม้าเบลอทุกตัวข้ามแม่น้ำไปอย่างเรียบร้อย คุณกระโดดลงน้ำแล้วจูงพวกมันว่ายน้ำข้ามไปทีละตัว เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อไปตามริมฝั่งแม่น้ำ ต่างจากป่าดำที่ทึบๆและลมไม่ผ่าน ทิวทัศน์ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเล็กๆแห่งนี้แตกต่างออกไป แสงแดดที่นี่สามารถส่องผ่านใบไม้ สาดส่องลงมาในป่า และส่องกระทบตัวเรา ให้ความรู้สึกอบอุ่น ต้นไม้และคนอื่นๆไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน ทุกคนต่างตื่นเต้นและวิ่งไปทั่วในป่า ระหว่างทางก็ทำให้นกที่กำลังหาอาหารบนพื้นตกใจบินหนี แค่ยกมือก็ได้นกมาหนึ่งตัว เดินไปจนถึงตอนเย็น ก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่น้อยเลย และในตอนนี้ เด็กน้อยกำลังอยู่ที่แม่น้ำกับแม่กำลังจะกลับบ้าน เขามักจะมองไปทางเหนือเป็นครั้งคราว แม่ของเขามักจะรอหัวหน้าจากทางนั้น ตั้งแต่คุณจากไป เขามาที่แม่น้ำกับแม่ทุกวันเพื่อจับปลา เพียงเพื่อรอคุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้แม่เริ่มเก็บปลาที่จับได้แล้ว แต่หัวหน้าก็ยังไม่กลับมาอีกครั้ง เขาเริ่มรู้สึกผิดหวัง ผู้หญิงยิ้มและลูบหัวเขาเบาๆ เพื่อให้ความสบายใจ แต่จริงๆ แล้วเธอก็ไม่แน่ใจ ว่าคุณจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ เพราะคุณยังเป็นเพียงเด็ก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เธออดไม่ได้ที่จะมองไปทางทิศเหนือด้วยความกังวล แต่เมื่อมองไป เขามองเห็นเงาร่างคนหลายคน ในป่าไกลออกไป มีคนอยู่ตรงนั้นเร็วเอาเครื่องมือมา เขารีบตะโกนออกมา ผู้หญิงในทีมจับปลา รีบวางอุปกรณ์จับปลาของวันนี้ลง แต่ละคนหยิบไม้ยาวที่มีปลายแหลม ระวังบริเวณรอบๆหมู่บ้าน และก็จำได้ทันที คนที่เดินนำหน้าคือหัวหน้าเผ่าของเขาเอง เขากระโดดขึ้นด้วยความดีใจและร้องตะโกนว่าแม่ หัวหน้าคืนมาแล้ว คุณได้ยินเสียงจากระยะไกล ก็โบกมือด้วยความดีใจและร้องตะโกนว่า ฉันกลับมาแล้ว ในตอนนั้นเอง เสียงแตรที่ดังมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำดึงดูดความสนใจของทุกคน เมื่อได้ยินเสียงนี้ ใจของคุณรู้สึกเหมือนมีม้า นับหมื่นตัวกำลังวิ่ง ไม่คิดว่าจะเดินมาไกลขนาดนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงนกยูงสองตัวนั้นได้ คุณภาวนาในใจว่าอย่าเข้ามาเลย อย่ามานะ แต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็มักจะเกิดขึ้น ได้ยินเสียงปล่อยสองครั้ง ทั้งสองคนกระโดดลงแม่น้ำ ไม่ถึงครึ่งนาที พวกเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าคุณอย่างชุ่มฉ่ำ ไม่คิดว่าสองคนนี้จะไม่เล่นตามกติกา เพิ่งมาถึงข้างคุณ ก็ใช้น้ำที่เพิ่งดูดเข้าไปในจมูกพ่นเธอจนเปียกโชก ความหมายนั้นชัดเจน ใครให้เธอทิ้งพวกเขาไป เธอเช็ดน้ำบนใบหน้าอย่างอิดโรย ถ้าอยากกินข้าวบ้านฉัน ต่อไปก็ต้องทำงานให้ฉัน ฉันจะไม่เลี้ยงเธอฟรีๆ หัวของมันทั้งสองข้าง เหมือนใช้จมูกตบหัวคุณ ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร ผู้หญิงในทีมจับปลาเห็นสัตว์ยักษ์ย้ายสองตัว ต่างก็ตกใจหมด แต่ดูเหมือนพวกมันคุ้นเคยกับหัวหน้า ทันทีที่พวกเธอก็เปลี่ยนเป็นหน้าชื่นชมหัวหน้าเก่งจริง ๆ แม้แต่สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ยังควบคุมได้ วิ่งมาถึงเป็นคนแรกโผกอดขาของคุณได้อย่างง่ายดาย ไม่กลัวสัตว์ร้ายข้างๆ เลย คุณบอกพวกเขา คนใหม่คือสมาชิกใหม่ของเผ่า แล้วพาพวกเขากลับไปที่ถ้ำด้วยกัน เซียวชูถูกวางไว้บนหลังของขงเซียง ตลอดทางดูสง่างามมาก ระหว่างทางชนเผ่าของหยวนสู้ และทีมจับปลากำลังต่อสู้กัน สายตาของทีมจับปลา ส่วนใหญ่อยู่ที่มังกรสีน้ำเงิน 18 ตัว ส่วนต้นไม้ใหญ่ และพวกเขากำลังสังเกตผู้หญิงของชนเผ่าฮั่น ดูทรงผมของพวกเขา รองเท้าหนังและปลาในตะกร้า และหอกยาวด้ามขาวที่แต่ละคนถือ นี่คือไม้ยาวสีขาวที่ต้นไม้ชอบมาก พวกเขาทุกคนมีหนึ่งอัน ทำให้ต้นไม้รู้สึกอิจฉา เมื่อคิดว่าตอนนี้ตัวเองก็ได้เข้าร่วมเผ่าฮั่นแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ตอนนี้ที่ปากถ้ำก็คึกคัก คนในเผ่าทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ เห็นคุณเดินมา พวกเขาร้องพร้อมกันอย่างรวดเร็ว พร้อมกับชูต้นไม้ขึ้น คนในเผ่าถูกดึงดูดความสนใจด้วยเสียงนั้น เมื่อพวกเขาเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาต่างก็ตกตะลึง และคุณก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ไม่คิดว่าตัวเองจะออกไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เผ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้น